ยิ่งเมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหา เราก็จะรู้สึกว่านั่นไงปัญหานี้ทำให้ฉันไม่ไปถึงไหน และปัญหานี้แหละ ทำให้ฉันไม่เหมาะกับงานนี้ ฟังคลิปนี้จึงเข้าใจว่าทำไมฉันจึงล้มเหลว สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ บอสอรมันนี่โค้ช พอดแคสต์ที่จะพาคุณเติบโตทั้งความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ วันนี้คุณคงเคยได้ยิน ความคิดมีตัวตน คนเป็นอย่างที่คิด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะล้มเหลวทั้งชีวิต หรือไม่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตนี้ แน่นอนเมื่อคุณเชื่ออย่างนั้น ความล้มเหลว ความไม่สำเร็จ ความไม่สมหวัง ความไม่ร่ำรวย ความไม่มั่งมี ก็ย่อมเป็นของคุณเช่นเดียวกัน คุณจะพยายามทำทุกอย่าง อย่างที่คนล้มเหลวทำ อย่างที่คนมั่งมีทำ อย่างที่คน ท้อแท้ถอดใจเขาทำกัน เราสร้างอุปสรรคและปัญหามากีดขวางตัวเองทั้งสิ้น เวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์ใจ เราก็จะท้อทันที เวลาที่เราเจออุปสรรคปัญหาก็มาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการงาน ปัญหาในเรื่องความรัก ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อน กับพี่น้อง กับญาติ กับหัวหน้า กับที่ทำงาน เราเจอปัญหาแค่นิดนึง เราก็มักจะเข้าข้างตัวเอง ว่างานนี้ไม่เหมาะกับคุณ คนรักคนนี้ไม่เหมาะกับคุณ เขาไม่คู่ควรกับคุณ หรือคุณไม่ดีพอสำหรับเขา นั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณคิดตั้งแต่ต้นนั้น ที่คุณบอกว่า เราไม่คู่ควรกับเขา มันฝังอยู่จิตใต้สำนึกด้วยความเชื่อที่คุณเชื่อมันเสมอมา ว่าคุณไม่คู่ควร คุณไม่ดีพอ ว่าคุณไม่เหมาะกับงานนี้ ว่าคุณไม่เหมาะกับความสำเร็จนี้ ว่าคุณไม่เหมาะกับความรวย ว่าคุณไม่เหมาะกับความมั่งมี แท้จริงแล้ว ถ้าคุณเจอปัญหามากเท่าไหร่ คุณก็จะยอมแพ้กับความล้มเหลว แล้วล้มเลิก และยอมแพ้ไปอย่างง่ายดาย วันนี้ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆ อยากมั่งมีจริงๆ อยากร่ำรวยจริงๆ อยากประสบความสำเร็จจริงๆ อย่างที่ใจของคุณอยากจะได้ คุณจงเปิดใจเชื่อในสิ่งนั้น แล้วฝังความคิดไปในสิ่งนั้น ว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง แล้วจงหาเหตุผลที่สนับสนุนความสำเร็จของคุณให้ได้ คุณมุ่งมั่น คุณเรียนรู้ คุณตั้งใจ คุณพัฒนา คุณแบ่งปันสิ่งที่คุณอยากรู้อยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณรับรู้ คุณลงมือทำ คุณได้ประสบการณ์ คุณเล่าประสบการณ์ของคุณ แบ่งปัน แชร์ออกไป ลงมือทำ เจอปัญหา คุณรู้ว่า ปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร คุณเข้าใจ คุณแกะปมปัญหานั้น คุณรู้ว่าเส้นทางเดินที่ผ่านมา มันไม่ใช่เส้นทางที่ถูกต้อง คุณเลือกเส้นทางใหม่ เมื่อเลือกเส้นทางใหม่ มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดี คุณก็ยังเลือกเส้นทางที่จะยังไปสู่จุดหมายนั้น แน่นอน2บวก3เท่ากับ5 4บวก1เท่ากับ5 1บวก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 1เท่ากับ5 15ลบ5ก็เท่ากับ5เช่นเดียวกัน เมื่อผลลัพธ์ที่เราต้องการความสำเร็จที่เราอยากจะได้มันคือเลข5มันจะมีหลายวิธีการมากๆที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์เช่นนั้น เช่นเดียวกันความสำเร็จของคุณขอแค่คุณเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นวิธีการไหนมันก็ย่อมได้ผลลัพธ์เช่นนั้นเช่นกันถ้าเชื่อว่าล้มเหลวคุณก็ย่อมล้มเหลวตั้งแต่ต้นและจะมีเหตุผลมากมายอุปสรรคมากมายมาสนับสนุนความล้มเหลวของคุณแล้วคุณก็ตอบ say yes กับมันว่านั่นไงฉันนึกแล้วฉันว่าแล้วฉันต้องล้มเหลวแต่ถ้าวันนี้ผลลัพธ์ของคุณมันต้องการนั่นคือ5ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่มาขัดขวางไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นเขียนเลข1 5ครั้งนั่นหมายความว่าคุณได้ผลลัพธ์เลข5หรือคุณจะไปทางด่วนทางลัด5ตัวเดียวบวกกับ0ก็เท่ากับ5หรือคุณจะ2บวก3เท่ากับ5คุณจะ say yes กับมันว่าวิธีนี้ก็ถูกต้องวิธีนี้ก็ถูกใช่ วิธีความสำเร็จมันมีตั้งหลากหลายวิธีมากที่จะทำให้คุณไปสู่จุดหมายนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งล้มเหลวอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดไฟแค่วิธีการวิธีเดียวที่คุณทำแล้วคุณคิดว่ามันไม่ work แล้วคุณคิดว่ามันไม่ใช่นั่นนะหรือเหตุผลที่คุณอยากสำเร็จแต่คุณฝังรากความเชื่อของความล้มเหลวเอาไว้ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณก็แค่ลุกขึ้นมาอาจจะยากได้ผลลัพธ์เดิมแต่คุณลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ดูบ้างวิธีการใหม่บางครั้งมันจะมีสิ่งที่ทำให้เป็นทางลัดของเราเสมอ ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์หรือว่าเป้าหมายใหม่คุณก็ลองทำสิ่งเดิมๆด้วยวิธีการใหม่ดูสิแล้วคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นตัวของบอสออนเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยฝังรากฝังจิตฝังใจว่าเราไม่เหมาะไม่คู่ควรว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ perfect เอาซะเลยไม่มีความเป็นผู้ดีเอาซะเลยไม่มีความมั่นใจในตัวเองเอาซะเลยกลับกันค่อยๆคิด ในเมื่อเราเป็นตัวเราเป็นตัวเองอย่างไม่เกรงใจใครความรู้ความสามารถที่เรามีไม่มีใครรู้เท่าเราว่าเรามีความสามารถแค่ไหน เรารู้เราเข้าใจในตัวเรา เรารู้ว่าเราพัฒนาอยู่เสมอ เรารู้ว่าเราส่งต่อและแบ่งปันอยู่เสมอ นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าความสำเร็จเราลงมือทำในทุกๆวัน เราไม่ได้อยู่เฉยๆที่จะนั่งโปรแกรมจิต แล้วก็อยากจะให้ความฝันนั้นเป็นจริง ไม่ใช่ มันเป็นเพียงความเพ้อฝัน มันเป็นเพียงแค่ฝันกลางวัน การที่เราจะสำเร็จได้ นอกจากการที่เราใส่ความเชื่อว่ามันสำเร็จได้ มันยังมีขบวนการในการลงมือทำ มีหลายขั้นตอน มีหลายวิธี เหตุผลที่สนับสนุนนั่นก็คือ ฉันรู้ตัวเองว่าฉันไม่เคยหยุดทำ ฉันรู้ตัวเองว่าฉันกำลังส่งต่อคุณค่าแก่ผู้คนอยู่ คุณเช่นกัน คุณจงกลับไปทบทวนความคิดความเชื่อของคุณ ว่าลึกๆแล้ว คุณกำลังเชื่ออะไรอยู่ ความล้มเหลว ความเป็นไปไม่ได้ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความหมดไฟ หรือสิ่งที่คุณกำลังเชื่อนั้น คุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้ คุณเชื่อว่ามันสำเร็จ คุณเชื่อว่ามันมีสิ่งเหลือเชื่ออยู่ข้างหน้า แค่คุณเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ แน่นอน สองสิ่งนี้เป็นการบ้านของคุณ คุณคิดอะไรอยู่ สำเร็จหรือสมหวัง ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ถ้าวันนี้คุณมีคำตอบในใจแล้ว จงมุ่งมั่นทำในสิ่งนั้น ความสำเร็จที่คุณอยากได้ ความมั่งมี ความร่ำรวย ความรัก ความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งดี สิ่งงดงาม แม้กระทั่งสุขภาพที่แข็งแรง คุณจงลงมือทำ มันออกกำลังกาย แบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณแข็งแรงได้ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณสำเร็จได้ บวกกับการลงมือทำอย่างใส่ใจของคุณ ความฝัน ความสำเร็จ จะมีสิ่งสนับสนุน จะมีคนคอยสนับสนุนคุณ จะมีคนมาเสนอโปรเจกต์งานใหม่ๆให้กับคุณ จะมีคนยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณเสมอเมื่อคุณทำมันมากพอ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์มาถึงณจุดนี้ ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่าน เชื่อว่าทุกท่านที่ฟังพอดแคสต์นี้ทุกคนต่างมีความคิดหนึ่งความคิดเดียวและความเชื่อนั้นก็คือฉันสำเร็จแบบคนมั่งมี ติดตามพอดแคสต์ดีๆกับบอสออนมันนี่โค้ชได้ทุกวันกับความคิดดีๆที่จะทำให้คุณมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ